ผู้ถือบัตรคนจน เช็คเลยเงิน 3,000 บาทเข้าตอนไหนกันแน่เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารนี้กันได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ 18 มิถุนายน 2563 นะครับผมก็มาติดตามข่าวสารให้กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเงิน 3,000 บาทนะครับที่จะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับหลายคนเนี่ยก็อยากรู้นะครับว่าเงินเนี่ยจะเข้าตอนไหนวันที่เท่าไรเดือนอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับว่าเงินเนี่ยจะได้เมื่อไหร่กันแน่นะครับ ก็สืบเนื่องจากนะครับเพจ Facebook ของนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับเป็นรองโฆษกรัฐบาลนะครับก็ได้โพสต์ข้อความออกมานะครับว่าครม.อนุมัติ 4 โครงการเยียวยาและชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มีรายละเอียดดังนี้นะครับเราก็จะไปโฟกัสกันที่กลุ่มที่1นะครับกลุ่มของการช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของรัฐในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จำนวนนะครับจะไม่ได้ทุกคนนะครับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้คนที่เหลืออยู่เท่านั้นนะครับจำนวน 1,164,222 คนนะครับตัวเลขนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่ชี้ชัดเจนไปแล้วนะครับจะได้เดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกรกฎาคมโดยจะจ่ายเงินเนี่ยโอนเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและจะสามารถรูดหรือกดออกมาเป็นเงินสดได้ไม่ว่าจะรูดซื้อสินค้าก็ได้หรืออาจจะกดถอนออกมาเป็นเงินสดก็ได้นะครับวงเงินตรงนี้ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 3.49 พันล้านบาทนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ฮือฮาและเกลียวกราวกันอย่างมากในโลกโซเชียลก็มีคนสอบถามมาว่าเดือนละ 1,000 บาทเนี่ยนะครับประกาศออกมาแล้วครม.อนุมัติเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาแล้วจะได้เงินเข้าในวันที่เท่าไหร่นะครับผมก็มีแนวทางนะครับของทางรัฐบาลก็ที่ได้เคยให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆออกมานะครับตรงนี้มีอยู่2แนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะทำสไลด์ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับแนวทางที่1นะครับเป็นแนวทางในการดำเนินการแบบรวดเร็วที่สุดนะครับตรงนี้ทางครม.อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้า มีการดำเนินการแบบรวดเร็วที่สุดจะเป็นในแนวทางที่1นี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด2รอบนะครับรอบที่1จะดำเนินการจ่ายเงินให้ภายในเดือนมิถุนายน 2563 ก็คือมีระยะเวลาเหลืออีกประมาณ10กว่าวันนะครับที่จะจ่ายเงินให้เป็นจำนวน 2,000 บาทนะครับก็คือจะรวมเงิน 1,000 บาทของเดือนพฤษภาคมผ่านมาแล้วและเดือนมิถุนายนก็คือเดือนนี้ และรวมให้ทั้ง2เดือนโอนเข้าบัตรเนี่ยให้ไปเลย 2,000 บาทนะครับภายในเดือนนี้นะครับก็หลังจากวันนี้ก็คือวันนี้ 18 19 20 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเนี่ยก็ลุ้นกันว่าจะได้เงินเข้าในวันที่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นในแนวทางที่1นี้นะครับจะได้เงินเข้าในเดือนนี้เลย 2,000 บาทนะครับก็คืองวดแรกเรียกว่ารอบที่1ก็แล้วกันนะครับในรอบที่2ก็คืองวดถัดไปก็จะมีการจ่ายเงินให้ภายในเดือนกรกฎาคมนะครับก็คือเดือนหน้านะครับจะมีการโอนให้เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยน่าจะเป็นวันที่1หรืออาจจะเป็นวันถัดไปนะครับตรงนี้ก็จะมีการโอนให้นะครับ 1,000 บาทนะครับเมื่อรวมเงินทั้ง2รอบแล้วก็จะรวมเป็นเงิน 3,000 บาทนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าครบเสร็จสิ้นกระบวนการในการช่วยเหลือนะครับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและยังตกหล่นอยู่นะครับตรงนี้เป็นแนวทางที่1ถ้ารัฐบาลทำงานรวดเร็วจะได้ตามแบบนี้นะครับ เหมือนกับกลุ่มไหนรู้ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือกลุ่มเปราะบางนั่นเองกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขา แจ้งมาแล้วนะครับว่าเดือนมิถุนายนนี้ได้แน่นอนนะครับเนี่ยนะครับตามแบบนี้นะครับอันนี้คือกลุ่มเปราะบางแต่ถ้าเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่มีการแจ้งออกมาชัดเจนนะครับตรงนี้ก็ดูแนวทางที่2นะครับแนวทางที่2นะครับก็จะมีการจ่ายให้รอบเดียวไปเลยนะครับเป็นการจ่ายภายในเดือนกรกฎาคมนะครับตรงนี้ก็จะมีการจ่ายให้ไปงวดเดียวนะครับตรงนี้นะครับก็คือรวมเงินทั้งหมดเนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับมิถุนายนและกรกฎาคมด้วยนะครับตรงนี้ถ้าเป็นแนวทางนี้นะครับเป็นแนวทางที่2นี้ก็จะได้เป็น รอบเดียวได้เป็นงวดเดียวนั่นเองนะครับถ้าใครที่เดือดร้อนและกำลังรอเงินอยู่ถ้าเป็นแนวทางที่2เนี่ยก็เห็นว่าล่าช้าไปหน่อยนะครับจะมีการทำงานที่ล่าช้าไปหน่อยแต่น่าจะไม่เกินแนวทางนี้ทั้ง2แนวทางนี้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับก็เนี่ยนะครับผมก็ได้ทำชาร์ตออกมาก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะออกในแนวทางที่1หรือแนวทางที่2นะครับตรงนี้นะครับหลายท่านหลายคนก็บอกว่า โอ้โห ตอนแรกเนี่ยมีการช่วยเหลือ 15,000 บาทเลยนะครับแต่พอมา เป็นกลุ่มตกหล่นเป็นกลุ่มนี้เหลือเพียงแค่ 3,000 บาทนะครับตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ากลุ่มนี้จะไม่ได้อยู่ของกลุ่มที่ประกอบอาชีพอิสระใดๆนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากทางภาคเกษตรกรหรือจากทางภาคการประกอบอาชีพอิสระเลยนะครับก็เลยมาอยู่ในกลุ่มนี้ก็จะได้ไปเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับบางคนก็มีแอบน้อยใจนิดๆนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ในโครงการของรัฐบาลเนี่ยที่อนุมัติมาในวันที่ 16 นะครับที่ผ่านมานะครับก็ยังมีอีก 3 โครงการเดี๋ยวผมจะไล่เลียงให้ฟังก็แล้วกันนะครับโครงการที่จะช่วยเหลืออีกอันนึงนะครับก็เป็นของผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตามโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งมีจำนวนเช็คไปเช็คมาเช็คความซ้ำซ้อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหลือเพียง 302,160 คนเท่านั้นนะครับจากกลุ่มนี้นะครับก็จะมีการชดเชยให้นะครับตามกรอบวงเงินไม่เกิน906 ล้านบาทนะครับโดยจะมีการให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยไปพิจารณากลุ่มเป้าหมายว่าจะมีการช่วยเหลืออย่างไรมีการกลั่นกรองและการพิจารณาในอีก1เดือนข้างหน้านะครับตรงนี้กลุ่มนี้ถือว่าล่าช้าที่สุดเลยล่าช้ากว่าใครเพื่อนเลยแต่ว่ามีการอนุมัติงบประมาณมาแล้วหลายท่านก็ลอง เอามาบวกลบคูณหารดูนะครับ906 ล้านบาทช่วย 300,000 กว่าคนเนี่ยนะครับว่ามันจะถึงคนละ 5,000 หรือ 3,000 หรือไม่นะครับผมก็ลองคำนวณดูเนี่ยก็น่าจะได้คนละประมาณ 3,000 นะครับคนละประมาณ 3,000 แน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับถัดไปนะครับก็เป็นกลุ่มที่น่าน้อยใจอีกเช่นกันนะครับกลุ่มเพื่อนๆเขาลงทะเบียนกันอะไรเรียบร้อยได้คนละ 15,000 แต่กลุ่มนี้ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ได้แค่ 3,000 เท่านั้นเองนะครับถัดไปก็จะเป็นกลุ่มที่3เป็นการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มนี้มีการอนุมัติเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเตรียมที่จะโอนให้ภายในเดือนนี้นะครับเดือน มิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะครับก็คือกลุ่ม เด็กแรกเกิดที่อยู่ในครอบครัวยากจนนะครับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป กลุ่มผู้พิการนะครับรวมทั้งเสร็จทั้งมวลทั้งสิ้นเนี่ยนะครับกลุ่มเปราะบางนี่นะครับ 6,781,881 คนนะครับตรงนี้ก็จะมีการช่วยเหลือเดือนละ 1,000 บาท 3 เดือนเหมือนกับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นกันนะครับกลุ่มนี้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน้าที่รับไปดูแลนะครับก็มีการ เรียบร้อยแล้วทำงานรวดเร็วมากสำหรับกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับก็มีการชี้แจงออกมาแล้วว่าภายในเดือนนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ 2,000 บาท และเดือนกรกฎาคมได้อีก 1,000 บาทนะครับกลุ่มถัดไปก็เป็นกลุ่มที่ 4 ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมนะครับมีกลุ่มที่1เนี่ยก็คือกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมนะครับก็คือรวมทั้งเกษตรกรที่ด้อยโอกาสยังไม่สามารถเข้าถึงโครงการพื้นฐานของรัฐได้นะครับจำนวน 137,093 คนนะครับตรงนี้ก็มีการช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูในกรอบวงเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายตรงนี้จะมีการช่วยเหลืออย่างไรนะครับเนี่ยนะครับก็จะมีการช่วยเหลืออย่างแน่นอนโดยจะมีการมอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการและจะมีการลงทะเบียนอะไรให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กรกฎาคมสำหรับกลุ่มตกหล่นของเกษตรกรนั่นเองนะครับก็รวมไปรวมมาแล้วเนี่ยก็มีทั้งหมด 4 โครงการนะครับ ซึ่งพวกเราชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เหลืออีกประมาณ 1 ล้านกว่าคนเศษๆเลยนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวนายเอกสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือแนวทางที่ 1 พูดง่ายๆก็คือ จ่าย 2 งวดงวดแรก 2,000 งวดที่ 2 ได้ 1,000 นะครับรวมเป็น 3,000 นะครับ แนวทางที่1เนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับเพราะก็จะเป็นแนวทาง คล้ายๆกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการจ่ายเงินนะครับ ถ้าแนวทางที่2มีการทำงานล่าช้ามาก็จะไปจ่ายเนี่ยให้งวดเดียวเลยภายในเดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับน่าจะเข้าในวันที่1นะครับแต่ถ้าไม่ได้วันที่1ก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้วันที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับข่าวนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบการนำเสนอข่าวสารนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ